ลุกวาบวาบ
เปิดคนปีกก่อน
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ผัวกับเมียเพิ่นพากันเปลี่ยนกันปี้ง หมูมันเป็นแบบน้ำมันแน่เนาะพี่น้อง มันต้องใช้ไฟเบาๆ มา ว้าว ปี้งหมูเฮาก็มาแล้ว ใกล้ซะนี้เลย ปี้งหมูหั่นน่ะ นี่ <laughs> พี่น้องเอ๋ย เข้ากับน้ำลำบัดนี้ มา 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 ว้าว
อันนี้หมากหยัง
โอ้ ฮู้เสย ว้าว
อันนี้ปี้งหยัง
ว้าว ฮู้เสย ตำหยัง ตำหยังปกๆ น่ะ
ตำหุ่ง
ว้าว
อันนี้แม่นหยัง
เส้นปุ้น
เอ้ย เพิ่นเขิน เอ้ย ผ่าแตงโมให้แอดดี้ โอ้ย ว้าว ว้าว ทำไมมันแดงๆ นะ เอ้ย แนมจ้องอยู่นะ ว้าว แดงๆ นะ ว้าว
ไผสิกิน
ไผสิกิน ยกมือขึ้น
กราบลง
เออ
ขอบใจเด้อ
ปูน โอ้ย เพิ่นหิวแฮงว่าอยาก
แนวมัก
แนวมักเลย ปูน ทั้งหยิบทั้งตา หยิบทั้งคิ้ว
แซ่บบ่
แซ่บๆ ให้ได้ลูก แซ่บๆ ให้ได้ ยกโป้นะ
สบายดี สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี FC เบิดทุกคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวซอยนาแม่เฒ่าแอดดี้เนาะ พอดีว่านาสะแหลเกี่ยวแล้วแล้วเนาะ ยังแต่ถ้าปั่น เพราะว่ารถปั่นยังบ่ทันละเข้ามาฮอดเนาะ หนทางยังยากอยู่ ฝนตกน้ำท่วมมาหันทางเลยยากเลย เอามาสบายดี FC แม่หยัง แม่หยัง
ย่าเมือ
แม่ย่าเมือ <laughs> ตาย แม่ย่าเพิ่นสิชวนว่าแม่ย่าเมือ เพิ่นสิชวนแม่ย่าเมือว่าจ้ะ มาพี้ มาสบายดี FC ก่อนเนาะ บ๊ายบาย มาพี้ ย่าสิถามนี่ บ๊ายบาย มาพี้ มาเกี่ยวซอยแม่เฒ่าแอดดี้เด้อมื้อนี้พี่น้อง อยู่นา ฮ้อน ฮ้อน เดี๋ยวสิเพิ่นอันสิเฮ็ดกินเที่ยง สะแหลซื้อข้าวปุ้นมานำเนาะ เพิ่นซื้อหมากหุ่งมานำ ฮะ สบายดี แม่นหยังอันนี้ มาฟังย่าสิถาม ปิ้นมาก่อน อันนี้เด้
ตา
อันนี้เด้
นาง
อันนี้เด้
ปาก
อันนี้เด้ <laughs> โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย ว่าเป็นเบิด <laughs> แม่เฒ่าแอดดี้เพิ่นสิพากหมากหุ่งเนาะ สะแหลชวนอันตำหมากหุ่งตอนเที่ยง เฮ็ดเพียบัดนี้นะ ฮะ เฮ็ดเพีย ไคแต่มีลมมื้อนี้ มื้อวานนี้กับมื้อซืนพี่น้อง ฮ้อนอย่างเดียว เอา ตกเด้อ ตกได้ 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 อย่า มันสิเจ็บ สิมาโว้เว้นั่นได้ พี่มานั่งอยู่สาดพี้ไว้ มานั่งอยู่สาดพี้ อย่ามาขืนเพียง ขืนเพียง อย่า พูน จักเว้าเพียง เว้ามันยอมมันแยม ผานหมากหุ่ง เข้าอยู่บ่มีดเฮาน่ะ ฮะ
ดำ
ขีดครกเด้ มาลุง มาลุง บ่มีผักซ้ำพี่น้องเอ้ย ซะแหละว่าสิซื้อผักมา ลืมผักหอมในห้าง ว่าสิหลกเอา มีแต่แนวลืม เฒ่าแล้วเด้ บัดนี้เป็นคนขี้ลืม
ใส่ไปเสร็จแล้วอันนี้
นี่จังหวะ อย่า มันสิเหยียบหนาม
หมากหยังอันนี้นะ
หมากหยังนำแม่ตายน่ะ
หมาก
หมากหยัง
แนวรุ่นนี้
นำแม่ตายพุ้น
หมากก้อน
หมากก้อน
หมากก้อนมาทางใด หมากหุ่ง
หมากหุ่งตำ
หมากหุ่งตำ
ตำ
แซ่บ
แซ่บ
ตำแซ่บ
แซ่บ
ส้มตำแซ่บ
แซ่บ
เฮ็ดได้แซ่บๆ นะ เฮ็ดได้แซ่บๆ ท่าแซ่บๆ เฮ็ดได้จ้ะ อย่านะ หัวสิตำ ผานหุ่งแล้วมาปิ้งต่อเด้อพี่น้อง ปิ้งหมู ปิ้งกระดูกข้างหมู
ไฟแฮงบ่เอื้อ
ใส่อันนั้นเด้อ ตะนางปลาเล่นเด้อ แต่บ่เอาตะนางปลาเล่นมาใส่
ตะนางอันนั้น
เด้
มันดำโพด ย่านเป็นโรคไต
เยอะ ย่านเป็นโรคไตกะทูเอา
มันดำบ่
มันดำเกิน
มันอยู่แจพุ้น
มันดำเกิน
หาไม้แทงทางข้างมัน
เห็นอยู่บ่ขี้เหล้า
แนมหาไม้ก่อน
เห็นบ่ตีอะแน่ ขี้เหล้าไปทางใดขี้เหล้า
พลิกดูไฟแน่
เห็นอยู่
ไฟคือแง่
แนมหาขี้เหล้า
โอ้ย เหี้ยแท้ๆ
ว่าขี้เหล้าบ่แนมหา ไปเสีย
ครบเลย สารอาหารครบอยู่นี่เลย ห้าหมู่เลย <laughs> วิตามินซี ถูไปน้ำไม้เลย กินไปเลย อยู่ไฮ่อยู่นา กินแบบนี้แหละพี่น้อง
มันจังแซ่บ
ลุกวาบวาบ
แต่แซ่บ เปิดคนปีกก่อน
เตาแก๊สรุ่นเก่า รุ่นคุมไฟลุกวาบวาบ มันคุมในโตมันเองเลย ซี้นหมู กระดูกขาหมู ไคแต่มีลมนำนี่เนาะ ลมคักเลย สะแหล่สิมาตำอันเครื่องปรุงหมากหุ่งไว้ถ่าเนาะพี่น้อง ตำใส่หมากพริกดิบเด้อ พริกขาวเฮาเบิด ตำแบบสูตรเก่า สูตรโบราณ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าพาตำแต่กี้ใส่หมากพริกดิบ แต่ว่ามันก็หอมอีกแบบเด้อพี่น้อง ตอนใส่แป้งนัวอย่าตื่นเด้อ หมากหุ่งหั้นหลายอยู่ เฮาต้องใส่เครื่องปรุงหลายนะ แต่ว่าครกหั้นน้อย คันบ่เบิดก็สิแบบสิซาวใส่กะซามนะพี่น้อง น้ำตาล มาเป็นกระปุกละ ใส่พริกดิบนี่มันก็หอมไปอีกแบบเนาะใส่ผักเทียม ระวังตาเด้อนี่สากรุ่นเก่าเฮา <laughs> ไม้ไผ่ <laughs> อยู่ไร่อยู่นาก็แบบนี้แหละพี่น้องเฮาบางอันเฮาก็ถือมาเบิดเนาะมันหนักหน้าไกล เพื่ออันหิวน้ำหิวในเฮามา ระวังตาเด้อมือกล้องเฮา รับผิดชอบตาเพิ่นลาวเด้อพริกดิบแตกใส่ตาบ่รับผิดชอบเด้อ ต้องตำแหลกๆ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ผู้ใดมักเผ็ดก็แห้งก็ใส่หลายเด้อ
บ๊ายบายก็เลย
โอ้บ่แม่นเป็นครั้งแรกบ่ตำบักหุ่งใส่หมากพริกดิบ <laughs> แต่เทื่อตำบักหุ่งใส่แต่หมากพริกแห้ง มาเป็นตำบักหุ่งใส่หมากพริกดิบ
น้องพี่แหงข้าเบิร์ด
พริกแห้งเฮาเบิด
อะไรกันว่ามันย่างนั่นแหละคือมา
ตำแหลกๆก่อนเด้อพี่น้อง ผงปลาทูทิมาแล้ว
ย่าง
โอ๊ย
ว่าก็บ่ว่าเลยเนาะ
มีมะกอกพร้อมเด้อ ป้านี่มีมะกอก พี่น้องมะกอก ปรุงไว้ก่อน
ทำมันนี่อีตายอันคออันว่าอัน ขีบกระปู
<laughs> ต้องคีบกับปูอะ
เออขอขีบกระปูว่าแกดิบ่แม่นเล็กกระปูบ่กระปู
กับปูบ่แอนดี้ว่านะ
กระปูกระปู
มีหมักเลนจับเจือเด้อจ้ะ หมักเลนก็สุกคักแล้ว เพื่อใส่มะกอก
กระปู นั่นแหละ
มะกอกดิบบ่ปลาเลน
ตอนนี้แล้วว่า ก็มันชุกบ่มีบ่ฮะบ่ได้ถุง
มะกอกดิบว่ะ กอกบ่สุกคัก อ่ะ พอดีแบบเฮิมๆเลยพี่น้อง
ตั้ง
แต่ว่าปกติซะแหละบ่ตำมะกอกบ่ค่อยมักใส่ปานใดดอกส่วนหลายมันเป็นตำข้าวปุ้นมันจั่งแซ่บ
ใช่ กระปูกระปูกระปู
ตำบักหุ่งนั่นนะ <laughs> ตำบักหุ่งบ่ค่อยมักใส่มะกอกส่วนหลายน่ะมักตำใส่อั่นข้าวปุ้นพู้นพี่น้อง ส่วนหลายมัก ก็มีใส่อั่นปลาแดก ปลาแดกตำส่งเรียบร้อยเขาเจ้าส่ง
นะ เอาไปละอันน่ะ น้ำแม่ แม่บ่ให้เลย
อยู่ไร่อยู่นามีส่ำใดกินไปโลดพี่น้อง อร่อยถูกปาก <laughs> อนามัยถูกลืมอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม เออ ใส่มะนาวใส่มะกอกแล้วใส่มะนาวใส่มะเลนพร้อมพี่น้องมันบ่ส้มเพราะว่ามะกอกบ่สุกเนาะ มะกอกบ่สุกคักบ่สุกแบบพอดีบ่เฮิม
กรอบดิ
มันทันละสุกติเนาะพู้นแหละเดือนหน้าพู้นว่ะเนาะปลาเลน
กรอบดิ เดือนหนาวเลยสิ
พอดี พอดีเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้อะ
เดือนนี้ยังบ่สุกเดือนหนึ่งเดือนสองฝน มากอกสุกคัก
ซิม
ไปเดือนดาว
ถ้าปิ้งหมูสุกเอาลงบ่เอาลงเลยบ่ ถ้าปิ้งหมูสุกจังเอาลงเนาะพี่น้อง ใกล้แล้ว <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วผัวกับเมียเพิ่นพากันเปลี่ยนกันปิ้ง
แม่นี่อยากก็โทรหาเกิด โทรศัพท์เพิ่นบ่
หมูมันเป็นแบบน้ำมันแน่เนาะพี่น้องมันต้องใช้ไฟเบาๆ <laughs> แต่ว่าเราใจร้อนเด้เราอยากกินข้าว ให้เลยเฮ็ดไฟแห้งๆทำอิฐใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง ปิ้งกระดูกข้างกินกับตำหมากหุ่งอยู่ไร่อยู่นาอากาศดีๆเข้ากันอำลำผู้ใดมีหมักถั่วก็ตำหมักถั่วนะผู้ใดมีหมักหุ่งก็ตำหมากหุ่ง ผู้ใดอยากตำหยังก็จัดเอาเลยพี่น้องตามใจเฮามักเลย บ่ว่ามันบ่แม่นแล้วเด้อเผาไปเผามามันเริ่มดำเข้าดำเข้าแล้วเด้อ
มาแล้ว
อาม แอดดี้มันสิตกเฮ็ดเพียงน่ะนะ เฮ็ดเพียง อ่ะพอนเทงเทงดู เทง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 อ่ะเทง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 สิงายหลัง ลงมา
ว่างว่างขายหยังชิวๆซอยชิวๆซอย
ขายหยังขายหยัง
ขายเพียง
ซื้อซอยซื้อซอย ฮะ
อ่ะอ่ะ
อยู่น่ะ กับแม่กับแม่ย่าเพิ่นกับพ่อเพิ่น
อ่ะอ่ะขึ้นไปขึ้นไปแม่สิฮ้องเพลงให้เตะ
เออให้แม่ฮ้องเพลงอ้าว
ฉันหากระตก
ให้แม่ต้องฮ้องเพลงอ่ะ
ปิ้นมาบัดนี้ปิ้นมา
ปิ้นหน้ามา
ป้าเขาก่อน
นักฮ้องน่ะปิ้นหน้ามา
เอาไหม
ลูกกับแม่คือกันแต่เนาะ
เอาขึ้นไปนะแม่แม่สิฮ้องเพลงให้เต้น อารำจำจำอารำจำจำปุริปุริปุริรำจำจำ
โอ้ยสมกับว่าเต้นน่ะลีเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้หมูเริ่มสุกแล้ว เอาออกก่อน เบิดอยู่บ่โคกข้าน่ะตาย
เบิดเบิด
มันต้องเบิดเนาะ
หยวกเทื่อละดอย
ไปสร้างอยู่เพิ่น
มันกระเทินเด้ มันกระเทินอยู่กันเลย
หยวกเทื่อละน้อยมันก็ยุบลง โคกน้อยกว่าหง
โคกจิ๋ว โคกจิ๋วแหม
เดี๋ยวนี้แล้วมันจังแซ่บ
ไอ้น้ำมันก็โยบลงอะพี่น้องปรุงให้มันโยกไปโยกมามันบ่ลงก็โยกให้มันลง มาซูมใกล้ๆมันก็ มาเอาใส่ก่อนนี่วิทย์เลยเอาเห็ดให้มันได้ ต้องได้มันต้องได้
เออเออ
ร้านก็มีอ่ะร้านก็ไม่ยากกับสูกันแหละทางนั้น
แต่แซ่บ
หอม
ตำแบบบ้าน
สูตรเก้าผู้เฒ่ามักตำอันใส่มักพริกดิบเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เห็นมันขาวๆ นี่นะ อยากบอกว่า อร่อยปากลำบากตูด <laughs> เผ็ดเด้อ มันบ่แม่นบักพริกแห้งนะพี่น้อง มันสีสันมันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันหอมบักพริกดิบเด้ ลองตำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเฮ็ดแบบสูตรสาวแหล่ ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก ผู้เฒ่าเขาเจ้าว่า คนเฮากินบ่คือกันเนาะ กินแต่ละรสชาติบ่คือกัน บางคนก็กินคือกัน บางคนก็กินเผ็ด บางคนก็กินเค็ม บางคนก็กินหวาน เพื่อตำแล้วพอดีเหี่ยเบิดครก <laughs> โพงออก โพงออกเทื่อละเส้น <laughs> ว้าว ซีมก่อนจ้า
แซ่บปะ
แซ่บ
นัว
มา ว้าว ปิ้งหมูเฮาก็มาแล้ว กายใส่นี่เลย ปิ้งหมูเฮานะ นี่ <laughs> พี่น้องเอ๋ย เข้ากับน้ำลำบัดนี้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มา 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 มาเด้อ มาเด้อ นี่มีข้าวปุ้นพร้อมเนาะพี่น้อง คนอันเฮาว่าสิตัดใบตองมา เฮาลืม มีหมากโมพร้อม
ตัดใบตอง
เอามาไว้ห้องเด้ อย่ามันเหี่ยบัดหาน้องซะนี่
แตงโม
มีส้มผัก
แตงโมลูกโตมาก
ข้าวปุ้น อันนี้แตงโม ห้าม มาแม่
หน่อยๆ แต่มันก็หวานได้นี่นะ
หน่อยแน่หน่อย มา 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 ว้าว
อันนี้หมากหยัง
โอ้ หูเซย ว้าว
อันนี้ปิ้งหยัง
ว้าวหูเซย
อันนี้
ตำหยัง ตำหยังปกๆ น่ะ
ตำหุ่ง
ว้าว
อันนี้มันหยัง
เส้นปุ้น
เอ้ย เพิ่นเขิน เอ้ย เอิ้นพ่อกินข้าวทำไม เอิ้นพ่อบอสจะกินข้าวทำไม บ๊อบเอ้ย
ไปเอิ้นพ่อ
เอิ้นพ่อกินข้าวดู
เอา
บ๊อบ เอิ้นบ๊อบก่อน ไปละ
เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอ
ใส่พ่อน่ะ เออ กินข้าวได้ควักปอก กินตำ
เอิ้นพี่น้องแน่ มาเด้อพี่น้องกินข้าว
พี่น้อง ว่าทำไม พี่แตงโมอยู่พี่โลก เอิ้นพี่น้องกินข้าวก่อน คันอยากได้แตงโมน่ะ <laughs> มันสิถืกตัวเอง มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
เฮ็ด หน้าคือเก่า
<laughs> กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นา เห็นมันขาวๆ นี่อยากบอกว่าเผ็ดเด้อ
บ่ไล่คือเก่า
บ่ไล่ บ่แม่นบ่ไล่ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้เฮากะ
เสียดายบ่มีอันหมากกระถิน
เออ กระถินมันแก่แล้วในเฮือนมันกระเทินเด้ สิไปซื้ออันผักสลัดอันกรอบในเฮือนอันเอื้อยวันนาก็เบิดบ่มี ลืมหลกผักหอมในห้างมาใส่อีก ปะเล่น
ค่ะ ยังขาผ่าหมู
<laughs> ทางนั้นพาหมูหามมากินข้าวบ่หาม เอิ้น FC กินแตงโมเด้อ มา มากินข้าวนำกันเด้อ เอิ้นทำไม
หมูเฉยเนาะ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางนั้นเอิ้นแหละ
เอิ้นพอนั้นขึ้น
เอิ้นว่า ก็จะท่านขึ้นมาทางนั้น ก็จะทนแฮงเลยเนาะ
ทางนั้นท่านขึ้นได้หรือกินนะ
ทางนี้จนกินเลยขึ้น เมื่อยกะเซาหน้าเฮาเองบ่สิหายเนาะพี่น้อง <laughs> ล้มก่อนได้กินข้าวใหม่ได้ <laughs> เฮ็ดซ้ำแฮงเฮาเฮ็ดไว้ ว้าว
ที่แรกไม่เยอะ
ช้าง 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 ฮ้องเพลงช้างช้างให้ FC ฟังดู น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
กอไก่มันจะทางแฮง
ช้างมันตัวโตไม่เบา แล้วว่าได้ไหมคะ
บ่สน ตอนนี้ยังอยากกินมะม่วง
ก็เอ้ยกอไก่เหรอเพลง
แหนเป็นแหน
ได้พา ได้พา
ไงหิวนะ หิวค้างที่อยากได้มันหิวนะ
มายัง
หมากยังนี่ แอปเปิ้ลนี่ได้ แตงโม
แตงโม เอาไปทางพุ่น เอาไปทาง
แตงโมลูกโตๆ
หิวมือเดียว
หิวมือเดียวอีกแล้วเนี่ยนะ เอา เช็ด เช็ดมันนะ ผ่าแตงโมให้แอดดี้ โอ้ย ว้าว ว้าว ทำไมมันแดงๆ นะ เอ้ย แนมจ่องอยู่ได้ ว้าว แดงๆ นะ ว้าว
ไผสิกิน
ไผสิกินยกมือขึ้น แอดดี้สิกินนำอยู่บ่ กินนำอยู่บ่
เฮ็ดได้อ้าว
ถูหญ้างามๆ เอ้ย
กราบพ่อ กราบลง
เออ
ขอบใจเด้อ
ปูน โอ้ย เพิ่นหิวแฮงว่าอยาก
แล้วมาก
แนวมากเลย ปูน ทั้งหยิบทั้งตา หยิบทั้งคิ้ว
แซ่บบ่
แซ่บๆ ให้ได้ลูก แซ่บๆ ให้ได้ด่ะ ยกโปะนะ
ยกละแม่มือน่ะ แซ่บ
ยกโปะละแม่ ฉันหมอยกินน้ำอีกได้
อร่อย
แซ่บอร่อย ผู้เสียงกัดนะคะแท้ๆ ซึ่งอีกได้ พี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนเนาะ ส่วนสาวแหล่น่ะ ตอนเช้าบ่ได้ออกมาแต่เช้าเนาะมื้อนี้ เพราะว่ายังคาเวียกอยู่เฮือนเนาะ เพราะสาวแหล่ออกมาตอนเที่ยงเนาะ <laughs> มาเกี่ยวซอยเพิ่นคาบหนึ่งมื้อนี้ แล้วสิเพิ่นขนข้าวเนาะ เพราะว่ามีอันหลานน้อยมันกะสอนะ ฮ้องหาแต่ย่า มันสิบ่ค่อยได้เฮ็ดเวียกปานใดแม่ย่า <laughs> แม่น่ะได้คาเอาแต่ลูกแล้วมันแบบมันดื้อแน่น่ะพี่น้อง เด็กน้อยพอดีอยู่ในวัยแบบหลิ้นวัยดื้อนะ บ่ได้อยู่บ่อนเก่าเด้อพี่น้อง ไปหน้าเรื่อยๆ แม่นเพียงมาเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีก่อน สบายดีก่อนได้ป่ะ
ถูหญ้า
ถูหญ้างามๆ ตัดเพียง
เอ้ย ถูหญ้า
เฮ็ดซอหมูงามๆ ดูลูก
ยิ้มงาม
ยิ้มมายิ้มงามแท้เด้ เอ้ยเนาะพี่น้อง บัดย่าเพิ่นไปวางๆ แล้วไปหน้าไปหลิ้นเรื่อยๆ ได้ บัดให้ บัดคือซั่วได้ แบบย่าลงเกี่ยวข้าวนะก็ไห้หาย่าบ่เห็นแม่ย่านะพี่น้อง แบบว่าเฮ็ดเวียกมันแบบมันบ่ได้เต็มที่เนาะ คือแนวนี้ล่ะพี่น้อง ว่ามีลูกน้อย มีหลานน้อยเนาะ <laughs> เพื่อสิใหญ่เฮาก็แบบนี้แหละ พ่อกับแม่นะ <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ นอนพักผ่อนเอาแฮงแล้วสิลงเกี่ยวข้าวแลงเนาะ <laughs> ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี